สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษเจ้าเก่าเจ้าเดิมมารีวิวอีกแล้วครับผม ก่อนเข้าคลิปกะเช่นเดิมครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สู่คนตั้ง อ่าทั้งในประเทศและก็นอกประเทศนะครับผม จะฝาก เช่นเดิมนะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผมตอนนี้สองแสนเอ้ยสองหมื่น สี่พันกว่า sub ครับผมมุ่งสู่ สามหมื่น sub กะ รบกวนพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำแน่เด้อครับผมส่วนผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อครับผม มื้อนี้มีค่ายสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงิน มานำเสนอครับผม อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับผม ขนาด สี่สิบ แรงม้านะครับผมสามสูบ Direct Turbo Charger จากโรงงานนะครับผม มีเทอร์โบ สีสันเดิม อิเซกิก็ค่อนข้างจะแรงนะครับผมค่อนข้างจะแห้งครับยางหลังนี่ หน้ายางสีกว้างกว่า ชาวบ้านเขานะครับผมกว้างกว่า สี่สิบ แรงคูโบต้ากว้างกว่ายันมาสามสิบเก้านะครับผมเพราะว่าเพิ่นใส่หน้ายางหลังจะเป็น สิบสามจุดหก นะครับ สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบสี่นะครับขอบซ้ำกัน แต่ว่าหน้ายางกว้างกว่า ส่วนยางหน้าก็ซ้ำกันนะครับผมแปดขีด สิบหกคือกันนะครับผมแปดขีดสิบหก ครับผม พร้อมใส่พร้อมซอยนะครับ ยางเลยไปเลยลืมเบิ่งตลอดว่า ปลายปีใดปีหกสามนะครับผม ปีหกสามเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับคันนี้ จัดโปรโมชั่นอีกแล้ว ด้านหน้าพันหลังครับผมพันหลังใหม่ พันหลังใหม่ๆยางหน้าก็พอใส่พอสอยอยู่ครับผม ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สีสันเดิม ระบบดีไฮดรอลิกดี หลังคาเดิม พันหลังใหม่สยามสโตราพันหาครับผม ตัวรถกะงามๆครับ พร้อมใส่พร้อมใส่เบาะเดิมเบาะอิเซกินี่เพิ่นค่อนข้างจะใหญ่ เวลานั่งก็สบายดีครับผม เต็มหลังดีนะครับผม ชั่วโมงกะ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับผม สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง เครื่องดีนะครับผมแรงมากกับประมาณเกือบเกือบสองกิโลนี่แหละครับมารีวิว เสียงเครื่องแน่นๆนะครับ รีวิวดีนะครับ มาหลังบ่มีกระตุกครับ เบาๆหลายยายห่างลุยกันเลย กำลังเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีเทอร์โบออกจากโรงงาน ครับเทอร์โบแรงบิดมี torque ก็จะมาค่อนข้างไวนะครับ มาค่อนข้างค่อนข้างเร็ว ครับ ยางเพิ่นยางหลังใหญ่นี่ก็มันจะซอยในการตะกุยซอยในการเกาะนะครับผมเวลาลากก็ดีนะครับผม ไปเรื่อยๆนะไปนิ่มๆ แรงบิดก็ถือว่าแจ๋วนะครับ สี่สิบแรก ปีหกสามเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผม จัดโปรโมชั่น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลดเหลือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม ลดไปเลย สองหมื่น บาทนะครับผม สำหรับท่านใดที่เห็นคลิปนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท บอกว่าโทรมาครับผม โทรมาเห็นคลิปนี้ลดมีส่วนลดให้ เขามาเอากันราคานี้ครับผม ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโล สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม สภาพพร้อมใช้พร้อมสอย เอกสารครบ สนใจกับเบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มาบ่ฮอดจอดบ่ถึง โทรมาครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จน จากใจ พี ซี Tractor ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ